สวัสดีในตอนสายๆค่ะของวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2568 วันนี้ปิ่นจะพาทุกคนมาที่อุทยานแห่งชาติพังงากันค่ะ จะมาเที่ยวเกาะห้องกัน ทุกคนพายเรือไปพร้อมกับปิ่นเลยนะคะ ดูบรรยากาศสดๆตามปิ่นเลยค่ะ ไปกันค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้มาเที่ยวอ่าวพังงาเนาะ
ค่ะ <chuckles> ได้นั่งคนเดียวเลย <chuckles> สบายเลย
จ้า นั่งสบายคนเดียวนั่งสบาย
ค่ะ
นี่เกาะห้องครับเกาะห้อง
เกาะห้อง
โอ้ย ร้อนเนาะ
แดดร้อนมากค่ะ <chuckles>
นี่ลงเรือจากที่ไหนนี่
เออที่อ่าวปอค่ะ
I didn't give myself enough notice this time either with the sunscreen on. It's like rushing to get it on. Yeah. Well, oh yeah, I just got that
อ่าวปอมา
I got
ขึ้นไปเขาพิกันก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
เกาะปัญญี
No, I got my back.
เออเขาทะลุไหมคะ
ฮะ
เขาทะลุไหมคะ
คนทะลุอ่ะ
เกาะใช่ค่ะเกาะทะลุ
It's so uncomfortable.
เขาพิงกันแล้วมาที่นี่แล้วเดี๋ยวไปเกาะพนักไหมอะคะ
เกาะปะนังนี่อยู่ตรงนี้เกาะปะนังนี่
ค่ะแล้วก็ไปกินข้าวที่ เกาะอะไรคะลาวะ
เกาะนาคาเกาะละวะ
อ๋อลาวะใหญ่ แดดร้อนมาก
ร้อนมากร้อนมาก
วันนี้แขกเยอะนะคะ
ช่วงนี้มีแล้วมีแล้ว
ตรงนู้นเยอะมากเลย
เริ่มกระตึบขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
Yeah, no. Yeah.
แต่ว่ายังดีกว่าฝนตกเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ฝนตกทำอะไรไม่ได้เลย
อันนี้มันต้องนอนด้วยไหมคะ
เดี๋ยวต้องดูน้ำก่อนดูน้ำ
อ๋อ
แต่น่าจะ นอนบ้าง
นอนบ้าง กลัวตอนนอนค่ะ <chuckles>
Not like that anyway. It takes effort to smell like that. Like, yeah.
ต้องแล้ว
You gotta go.
ต้องแล้ว
Yeah, same. Depends. 2 to 3. Sometimes 4. Yeah.
Yeah, totally.
อืม
Yeah. Shower in the morning, shower
เคยมาไหม
เหมือนเคยมาครั้งหนึ่งอะค่ะ มาดูแพลงก์ตอนที่นี่ไหมคะ
อ๋อมาค่ำแล้ว
ใช่ค่ะ
Yeah. 2, 3 a day. Yeah. I brought two a day, and I think I'll make it. I didn't think I was going to, but
เลยจำได้ว่ามันต้องนอน <chuckles>
อืม แต่วันนี้น่าจะไม่ได้ไม่นอน
ไม่นอนเพราะ
เพราะ
oh yeah, you told me that.
น้ำ เยอะ
กลัวตอนนอนค่ะ <chuckles>
น้ำมากน้ำมากกว่านี้
อืม
Yeah.
อืม นี่ตรงนี้ปากปลาครับตรงนี้
Yeah. Yeah.
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
อ๋อ ซ้ายมือ
ซ้ายมือปากปลา
I think
ปากปลา
if it's a reasonable I think if it's a reasonable.
Yes. Oh yeah, I see the piranha. The piranha mouth is down the bottom of the things are like a piranha teeth.
Oh.
ตรงหน้าตรงหน้ารูปช้างรูปช้าง
อ๋อ รูปช้าง
รูปช้างรูปช้าง
อ๋อ เห็นเป็นงวงช้าง <chuckles>
ให้ผมถ่ายให้ไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ <chuckles> วันนี้วิวสวยมากนะคะ
Yeah. I've never done one with somebody doing it for us.
นักท่องเที่ยวเยอะมาก
Well, I mean, it's kind of nice.
เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว
อืมเยอะแล้ว
Yeah, I've never done a banana boat either.
ขวามือขวามือเขาตะปูสองเขาตะปูสองขวามือ
ขวามือเขาตะปูสอง
Banana is banana.
ตรงนี้น้ำลึกไหมคะ ตรงนี้น้ำลึกไหมคะ
ตอนบ่ายๆบ่ายๆน้ำจะแห้งนะ
ตรงนั้นเขาดูอะไรกันคะ
นี่เข้าไปในนี้
อ๋อ เราจะต้องเข้าไปในนี้
เข้าไปได้ครึ่งเดียวนะ ตอนนี้เข้าได้ครึ่งเดียว
อ๋อ
ต้องรอน้ำลง
อ๋อ
โลไทย
อ๋อ
อีกสัก พักกว่าจะเข้าได้ทั้งหมด
อ๋อ
น้ำยังไม่ลงทีนะนี้
น้ำยังไม่ลง
ยังอีกนานก่อน
อ๋อ ต่อคิวเข้าไป <chuckles> ลูกเขาตะปูสองไปก่อน
ไม่ดี ไม่นั่น ว่าไม่เท้าด้วย นี่ไม่ก็ดี นี่สักพักจะโลด
อ๋อ
เข้ามา
มันมิดเลยปากท่านมิดเลย
ใช่ค่ะ
อีกสักประมาณ ชั่วโมง นี่ยังเข้าไปอีกเลยยังเข้าไปอีกเลย
อืม
มีอีกสองห้องข้างใน
อ๋อ
เดี๋ยวพี่
อย่ามาเลยเลยมันจะแค่ เราเป็นชอบเรื่องสุดท้าย
อันนี้คือเราเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
น้ำมันอย่างเยอะครับ
อ๋อ
ผีเห็นยังผี
ผี อ๋อ อ๋อ
ไปท่านโอเค
ไม่มี
อืม
พวกเขาไม่พวกเขาสักงด ทำไม่เลย
แล้วเราจะได้เข้าไปไหมคะ
ฮะ
แล้วเราจะได้เข้าไปไหมคะ
ต้องรออีกประมาณ1 ชั่วโมง
อ๋อ งั้นเราก็ไม่ได้เข้าแล้ว
صورنا وتصور.
Lady boy, lady boy.
แล้วเราจะไปดูอะไรแทนคะ แล้วเราจะไปดูอะไรคะเนี่ย
ไปดู บูดาจะไปดูหัวใจ
อ๋อ ไปดูหัวใจ
ไปดูเต่า
ไปดูเต่า
ถ้าช่วงนี้ต้องมาตอนเช้า จะเข้าถ้ำได้
อ๋อ ค่ะ
ถ้ามาตอนเที่ยงเข้าไม่ได้
จะเข้าได้อีกทีตอนบ่ายๆไหมคะ
ตอนบ่ายตอน เนี้ยเที่ยงกว่าๆเนี้ยเข้าได้
อ๋อ
แต่ถ้าวัด บ่ายแก่ๆไม่ได้แล้วแห้งหมดแล้ว
อืม
นี่เข้าไปดู รัง ค้างคาวไหม
ได้ค่ะ
เอานอนเลยครับนอนเลยนอนเลย
อุ๊ยถ้าเข้าไปข้างในไม่ไปค่ะ ถ้าได้นอน
ไม่เอา
กลัวค่ะ <chuckles> กลัวการนอน
ไม่เป็นอะไรไม่มีอันตราย
ไม่เอาค่ะ กลัว เดี๋ยวมันหายใจไม่ออก เข้าไปในนั้นเหรอ ในรูนั้น <laughs> ที่ถามพี่ครั้งแรกว่าต้องได้นอนไหมอะกลัว
อ่า
<chuckles> กลัวการนอน รูนิดเดียวเอง
ถ้ากลัวนี่ก็สองห้องที่เหลือถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ มันต้องนอน
อืม อ๋อต้องนอน
มันต้องนอนอย่างเดียว
ต้องนอนอย่างเดียว
นี่แมงกุ๊บครับแมงกุ๊บแมงกุ๊บ นั่นเป็นคนกา
อืม
มีตรงนี้เข้าไหม
ตรงนี้ไม่มีใครเข้ากันนะคะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่บางคนก็ไม่เข้าเอาผมเข้าให้สักอันเอาลองดูลองดู
นอนแล้วนะ
เออนอนเลยนอนเลยไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้น หยุดหายใจ
เต้นทำตัวตามสบายสบาย อ่า อ่า
อืม
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
อืม
โอ้ โอ้
อืม
โอ้ หัวหัว หัว
<laughs>
<laughs>
เราไปทุกวันเรารู้หมดว่าช่วงไหนเข้าได้เข้าไม่ได้
อ๋อ
อืม
นอนจะหยุดหายใจแล้ว <laughs> แค่นี้เอง
อืม
โอเค
นะรูปปากจระเข้รูปปากจระเข้
โอ้สวยมากค่ะ
อ่าปากจระเข้
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
อ๋อ โอ้มีสีสีด้วยสวย
อืม อ่า นี่ห้องสุดท้ายแล้วห้องสุดท้ายแล้ว
มีห้องสุดท้ายแล้ว
เสียดายเนาะอีกสองห้องไม่ได้เข้า อืมข้างบนครับข้างบนข้างบนข้างบนรูปหัวใจข้างบน
ข้างบน โอ้ยแดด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 
แดดแดดแดดเอาข้างบนถ่ายรูปหัวใจก่อนถ่ายรูปหัวใจก่อน
เห็นไหมเห็นหัวใจไหม
อ่า เห็นยังหัวใจเห็นยัง
แดดแดด
รูปหัวใจเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
อ่า อ่า อืม ตรงหน้าบ้านลิงตรงหน้าตรงหน้านู่นที่มีถ้ำเป็นโพรงนั้นบ้านลิงนะ
มันลิง
นี่นี่นี่ นู่นนู่น
ไหนคะ
นั่นเห็นไหม
อ๋อ ตรงนี้บ้านลิง
ตรงหน้าตรงหน้ารูปบูดารูปบูดาตรงหน้า นี่นี่นี่
ตรงไหนคะ
นั่นนั่น อ่า
อ๋อ
อันนี้รูปไก่
อันนี้ลูกไก่
นั่นไก่อันนี้บูดา นี่เอาเวลาเท่าไหร่นี่
อ่าไปจนจบอะค่ะ
ก็ประมาณ30เลยเนาะ
ค่ะ
นี่ขวามือนี่ก็สวยเนาะขวามือนี่ อ๋อเดี๋ยวได้เลยมึง นอนได้ครับนอนได้นอนได้
ค่ะ
นั่นตรงหน้ารูปต่อครับตรงหน้ารูปต่อ
ลูกเต่า
ต่อตรงหน้าตรงหน้า
อ๋อ
ตรงหน้าซ้ายมือนิดนึง
ค่ะ
มีตรงนี้ถ่ายไหมตรงนี้ถ่ายไหมลุงขอโทษนะลุงขอโทษนะโน่นโน่นลุงขอโทษนะ
อ๋อ
อ่า
อืม
อืม อืม
แดดดีมากเลยค่ะ
อืมโดนโดน นี่จะไปเล่นน้ำตรงไหนนี่
เออ น่าจะที่เกาะพนักไหมคะเขาเล่นน้ำได้ไหมคะ
กับพนักฝั่งนี้เล่นได้
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้เราเข้าตรงนั้นใช่ไหมคะ อ๋อ
อืม อ่าขอบใจนะขอบใจนะมาที่อ่าวพังงาวันนี้
ค่ะ
วันหลังมาใช้บริการลุงอีกนะ
แม่ไว้
<laughs> ค่ะ
รู้อะไรกันมาจากใต้น้ำอยู่ โล นี่หาดเจอเพชรหมดเร็ว น้ำหนักหมากัน ห่างไม่เดินหนึ่งมัน
เหนื่อยเลยไม่ใช่ไฟเลือดเหลาโวย
เออ
อือฮึ
น้ำก็เจียว
โตกันนี่โตเจ้าโตทักคนทักคนพ่อเรามีก็โต
ได้ ขึ้นฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้เลย อ่า